อู ยังมีเพื่อนเป็น option ครับ จอแบบนี้จะยิงหรือเปล่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
จรวดทางเลขหนึ่งตัวครับที่วันนี้ผมจะมานำเสนอผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับพบกับอังเคิล Di Maria ร่าง 113 นะร่างนี้ถือว่าเด็ดมากครับดูครับ เล่นได้3ตำแหน่งครับ RW RM CAM ครับเล่นได้หมดครับดูพลังแฝงครบครับดูครับฝีเท้า 186 ถือว่าสัดส่วนดีนะตัวนี้สัดส่วนดีนะครับดูดิ พลังแฝงครบครับก็เดี๋ยวไปรอชมคลิปภายในกันได้เลยครับว่าตัวนี้มันดียังไงมันถึงผมจับ มารีวิวนะครับวันนี้ไปดูในรีวิวได้เลยครับ
รุดกุลิตครับ
นี่ครับจังหวะแรก Di Maria อนาล็อกติดมือมากดูดิดูดิดูดินี่ครับสับพุ่งครับ
ลากลุยมาแล้วครับอังเคลดิมาเรีย
กระชากคือหายเลยครับดีมาเรียนะนี่ดูดิคล้ายๆ feel วินิซิอุสเลยนะกระชากอ่ะ
โอกาสดีเลยครับเพื่อจะครอสตรงนี้
แต่ว่าความเร็วอาจจะไม่จัดจ้านเท่าวินิซิอุสนะดูว่าอนาล็อกคล่องๆครับ
จะได้ดูเกมที่เมลเบิร์นวิกทรี
ขับอีกแล้วครับโอ้โห
จะเจอกับเกรมิโอครับ
Di Maria ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่ดุเดือดแน่นอนครับ
นี่ครับอนาล็อกดูดิ ไปอีกแล้วครับโอ้โห Di Maria มีความเร็วจัดจ้านแล้วก็สัดส่วนดีนะ
ว่าแฟนทั้งสองทีมเนี่ยตั้งตารอคอยการเจอกันของคู่นี้ครับ
สมดุลด้วยมันสมดุลด้วยแล้วมันเล่นง่ายครับนี่ดูครับคึง 2 3ก็
แต่วันนี้นะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ดูครับ ช็อตนี้ครับ Di Maria หาช่องว่างครับ
อังเคลดิมาเรีย
แล้วก็ล็อกมา1แล้วก็หักซ้ายแล้วก็ปัดจอโอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้เสียดายครับเกมรุกกำลังทำมาดีเลยครับแต่ว่ามาเสียบอลตรงนี้ครับ
Di Maria เนี่ย ได้กระชากคือเขามีความเร็วนะสัดส่วนดีแล้วก็ความสูงก็180ก็ได้กับโยนครับแหละแต่ว่าผมว่า
รุดกุลิต
feel การเล่นผมว่า Di Maria เล่นง่ายกว่านะ Di Maria เล่นง่ายเนี่ยหาช่องหาช่องละหาช่องครับหาช่องแต่ไม่ได้ส่ง <laughs> ฝั่งนี้ไม่ได้ส่งครับ
ราอู
ไปครับ อีลาติโก้ครับโอ้โหกระชากหายครับ แต่ว่าพลังเริ่มหมดนะเริ่มหมด Di Maria ข้อเสียคือหมดง่ายนะไวไปหน่อย
ราอู โอกาสตรงนี้สวยแล้วครับ
ถึง 2อีลาส1อีลาสคือโกงมากอ่ะอีลาสคือโกงมากเลยนะ
ซัมเบอร์ต้ามาแล้ว
เวลาเขาได้อีลาสอ่ะ
จบกันที่เมลเบิร์นวิกทรี
อีลาสอีกแล้วเนี่ยไปแล้ว
จะเจอกับยูเวนตุสครับ
โอ้โหจัดจ้านมากครับ Di Maria นี่กระชากครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่น่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ
1 2ครับส่ง
ที่จะได้ ดูการเจอกันของคู่
เป้
Di Maria
เนี่ย เชง
เกมบุกได้พาขึ้นมาแล้วครับ
ตับคือหายมีความเร็วครับเนี่ยปัดจอดีว่าเขาเซฟนะตรงนี้ไม่งั้นหล่อเลยนะมีมันเนี่ยเอาไปครับกระชากโอ้โห
ปีเตอร์เช็คเซฟได้เหลือ
คือความเร็วเขามีอ่ะความเร็วเขามีสัดส่วนเขาดีก็
รุดกุลิต
คือเขา มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เชลูกาซัมบรอตตา
เลี้ยงดีอ่ะเลี้ยงติดบอลติดเท้าอ่ะเลี้ยงติดเท้าอ่ะนี่ดูหาช่องอีกแล้วหาช่องครับจบไม่ได้ตรงนี้
ราอู มาเรียมาครับ
จบไม่ได้ครับ
Di Maria มาครับ
ไม่ดี ไม่ดีเอง
ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตู
มีความแข็งด้วยนะดีเบียดก็คือลูซิโอเบียดก็คือมี
โอกาสเสมอมาแล้วครับ
ลูกดื้อครับลูกดื้อลูกชนก็มีครับนี่อีลาส ปัดจอไม่ได้ครับ
ลูกาซัมบรอตตา
ก็ ดีนะผมถือว่า feel ดีนะเนี่ย
ราอู
ตามมาเก็บจังหวะสุดท้ายนะวิ่งหาช่องมาจบสกอร์ได้ดูก่อนเอ็มบัปเป้เห็นแล้ว
เอ็มบัปเป้
หักมาส่ง Di Maria ก็
โอกาสตีเสมอครับ
ยิงครับโอ้โห
เอาละครับ
เครื่องครับเป็นไงกันบ้างครับระหว่าง Di Maria ร่างนี้นะแต่ผมว่า เขาดีทุกอย่างนะข้อเสียคือหมดง่ายไปหน่อยครับด้วยพลังงาน4ดาวด้วยครับมันหมดง่ายไปหน่อยแต่ว่าเล่นสนุกครับเล่นสนุกผมว่าใครที่หาตำแหน่ง CAM นะแผน 4-2-2 หรือว่า RM RW นะตัวนี้ตอบโจทย์นะ งบน้อยด้วยงบไม่เกิน 3,000M นะไม่เกิน 3,000M ให้ไม่มีจอร์จเบสตัวนี้ทดแทนได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ